สวัสดีครับพบผมคิมนะครับอยู่ในช่อง APINUNKIM นะครับ วันนี้มารีวิวการ์ดแถมขนมนะครับ เป็นการ์ดดราก้อนบอลนะครับ part ที่ 28 นะครับ เป็นของเล่นแถมขนมโอเดนย่านะครับ มีทั้งหมด 94 ใบนะครับ แบบ N นะครับ แบบธรรมดาทั้งหมดนะครับด้านหลังการ์ดจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูเลยนะครับ ใบที่ 1 นะครับ ใบที่ 2 นะครับ ใบที่ 3 นะครับ ใบที่ 4 นะครับ ใบที่ 5 นะครับ ใบที่ 6 นะครับ ใบที่ 7 นะครับ ใบที่ 8 นะครับ ใบที่ 9 นะครับ ใบที่ 10 นะครับ ใบที่ 11 นะครับ ใบที่ 12 นะครับ ใบที่ 13 นะครับ ใบที่ 14 นะครับ ใบที่ 15 นะครับ ใบที่ 16 นะครับ ใบที่ 17 นะครับ ใบที่ 18 นะครับ ใบที่ 19 นะครับ ใบที่ 20 นะครับ ใบที่ 21 นะครับ ใบที่ 22 นะครับ ใบที่ 22 มาใบที่ 25 เลยนะครับ ใบที่ 25 ใบที่ 26 นะครับ ใบที่ 27 นะครับ ใบที่ 28 นะครับ ใบที่ 29 นะครับ ใบที่ 30 นะครับ ใบที่ 31 นะครับ ใบที่ 32 นะครับ ใบที่ 33 นะครับ 33 มาใบที่ 35 เลยนะครับ ใบที่ 36 นะครับ ใบที่ 37 นะครับ ใบที่ 38 นะครับ ใบที่ 39 นะครับ ใบที่ 40 นะครับ ใบที่ 41 นะครับ ใบที่ 42 นะครับ ใบที่ 44 เลยนะครับ ใบที่ 45 ครับ ใบที่ 49 เลยนะครับ ใบที่ 49 มาใบที่ 51 เลยนะครับ ใบที่ 52 นะครับ ใบที่ 53 นะครับ ใบที่ 55 เลยนะครับ ใบที่ 55 มาใบที่ 58 เลยนะครับ ใบที่ 59 นะครับ ใบที่ 60 นะครับ ใบที่ 65 เลยนะครับ ใบที่ 66 นะครับ ใบที่ 67 นะครับ ใบที่ 68 นะครับ ใบที่ 69 นะครับ ใบที่ 70 นะครับ ใบที่ 71 นะครับ ใบที่ 72 นะครับ ใบที่ 73 นะครับ ใบที่ 74 นะครับ 74 แล้วมาใบที่ 76 เลยนะครับ 76 77 นะครับ 78 นะครับ 79 นะครับ 79 มา 80 นะครับ 81 นะครับ 82 นะครับ 83 นะครับ 83 มา 85 เลยนะครับ 85 มาใบที่ 86 นะครับ 86นะครับ 87นะครับ 89เลยนะครับ 90นะครับ 91นะครับ 92นะครับ 92มา 96เลยนะครับ 96แล้วมา 97นะครับ 98นะครับ 99นะครับ 100นะครับ 102นะครับ 102มา 104นะครับ 106นะครับ 107นะครับ 108นะครับ 108แล้วก็ 110นะครับ 112นะครับ 112มา 114แล้วนะครับ 115นะครับ 117แล้วนะครับ 118นะครับ 122นะครับ 123นะครับ 125เลยนะครับ 129นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากแฟนเพจ Memory of the Kim ความทรงจำของคิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามช่อง APINUNKIM เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ